ครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่สองนะครับที่เราไล่ชาร์จแบตรถที่เราไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ ขับเคลื่อนเขาแบบว่าจริงจังนะ รถที่ขับเคลื่อนจริงจังก็ ต้องขับแบบรอบหนึ่งสัก ห้าโลสิบโลอะไรเงี้ย ใช้งานแบบวันสองวันสามวันใช้ทีอะไรเงี้ย ประเภทแบบอาทิตย์หนึ่งออกครั้งหนึ่ง แล้วก็วิ่งสั้นๆไม่ไม่นับนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่า อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งใช่ไหม ไปเที่ยว อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานนะครับ แต่ BMW Z สี่ นะครับคันนี้ก็ เดือนหนึ่งออกสักครั้งหนึ่งหรือเปล่า แล้ววิ่งก็วิ่งไม่ค่อยได้ไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ห่วงทำงานเนาะ อันนี้เราก็มาดูแบตเตอรี่นะครับ วันก่อนมันขึ้นให้ recharge นะครับ ขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ เราก็ใช้ตัว C-Tech ตัวใหญ่นะ Pro ยี่สิบห้า เอส นะครับ ตัวเล็ก ผมว่าไม่ค่อยเหมาะกับรถยนต์สักเท่าไหร่นะครับ มันร้อน นะครับ ถึงจะชาร์จได้แต่ว่ามันก็ร้อนแล้วมันก็ใช้เวลานานมากนะ ตัวนี้นี่ปล่อยกระแสแบบเต็มที่เลยนะครับ มีหลายโหมดนะ supply ก็ได้นะ พอเรา คีบตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ แบตของวาต้านะครับ แบตศูนย์เลยนะครับ แบตเหมือนศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นเขียวเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็แบตก็อึดดีนะครับ สามปีแล้ว สามสี่ปีแล้วนะครับ ก็วัด ซี ซี เอ ก็ยังยังห้าหกร้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะ นะบัตร วี เอ็ม นะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกๆครั้งนะ ต้องทำการ register แบตเตอรี่นะครับ ให้กล่อง อี ซี ยู ได้ ได้สื่อสารนะครับ กับระบบไดชาร์จนะครับ ให้เขาชาร์จไฟแบบไม่ต้องแรงนะครับ เพราะว่าแบตใหม่ความต้านทานมันไม่เยอะนะครับ พอเรา register เสร็จแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ก็ จะถูกชาร์จด้วยกระแสที่เหมาะสมนะครับ ถ้ารถที่ไม่ได้ register ก็จะแบตก็จะพังเร็วนะ เนื่องจากว่า ไดชาร์จปล่อยไฟแรงตลอดเวลา นะครับ เมื่อวานก่อนนี้เราก็ชาร์จ รถตู้ Volkswagen นะครับ อันนี้เราก็มาชาร์จ BMW นะครับ เนื่องจากช่วงนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวไม่มีทริปกันเลย ใครที่ใช้รถอยู่ก็ ดูแลรถให้ดีนะครับ ก่อนออกเดินทางก็ตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คดูใต้ท้องรถมีอะไรหยดไหม น้ำหม้อน้ำ มีรั่วซึมไหม น้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ลมยางนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับสายรถยนต์นะสายจอดมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ ซี เทค ตัวเล็กหรือว่าเครื่องชาร์จรุ่นอื่นๆที่เพื่อนๆมีอยู่ในบ้านก็อย่าลืมเสียบชาร์จกระตุ้นแบตเตอรี่เขาอยู่ เป็นประจำนะครับแบตก็จะอึดๆนะครับมันจะไม่พังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ